สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มกัน มีกล่องสุ่มทอมแอนเจอรี่แล้วก็กล่องสุ่มคุโรมิ ก็จะมาดูตัวที่เราอยากได้ก่อนทอมแอนได้ ตัวนี้ ก็ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ สี่ตัวนี้ ขอให้ได้ ขอให้ได้ แล้วมาดูคุโรมิเอ้ยคุโรมิค่อยดูดีกว่าแกะ
วันนี้คุณวิ่งอะไรนะ
แกะเลย
เราขอปิดงานเราก่อน
ขอมือถือไว้ให้ดู โอเคแกะเลยนะ มีกล้องมันเบลอ
ด้วยค่ะ
โอเคกลับมาใส่ แล้วที่บอกไว้ว่าเราอยากได้ ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้ โอเคจะมาแกะเลยใช่ไหม แกะให้ดูนะ เฮ้ยอาซาออกมาจากจังมันเลย ให้ทุกคนดูก่อน เห็นไหม
หืม
โอ้ยไม่เห็นไม่เห็น โอเค คนว่าเอ่อเอาด้านด้านนี้ใช่ไหมโอเค ทุกคนดูสิอ่ะ อ่ะเราจะทำบอกว่าเราอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ก็ตัวนี้ ขอให้ได้ค่ะได้หนึ่ง เราจะมาดูกันหนึ่งสองสาม เฮ้ ได้ตัวที่อยากได้ได้ตัวนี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 ้ ใช่อยากอยากได้ตัวที่อยากได้ได้อยากได้ตัวนี้ตอนแรกบอกเขียนได้ตัวนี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 ้ ได้จริงด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะ โอเคเราค่อยมาแกะแผ่นนึง เอ้ยแกะเลยดีกว่า แกะเลยนะ โอ้ย แกะเลย อุ้ยได้ตัวที่อยากได้เลย นี่ นะให้พูดอย่างนี้น่ารัก แกะยังไงไม่ค่อยแกะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเปื้อน ต่อไปจะมาแกะสมุดโน้ตจะไปเก็บ อยากได้มาดูนะ เขามีสะสม ตกแบบ อยากได้ตัวนี้ หรือไม่ก็ตัวนี้ เอาตัวนี้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ ขอให้ได้สามตัวนี้ ให้ดูให้ดูลายดีๆนี่ตัวนี้อันนี้อ่ะแกะเลย แกะตรงไหนอะ ตูนเหรอ ไม่ใช่ งั้นตัดก่อนก็ได้โอ้ย ตัดเลยแล้วกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะเห็นสมุดโน้ตเลย มีกล้องเบลออีกแล้วโอเคกลับมาสมุด สมุดโน้ตมาข้างในเดี๋ยวเราให้ไปแกะดีกว่า อ่ะทุกคนได้อะไร ดูอย่างเราจะไม่ จะไม่มอง อันนี้คือไม่ได้มองนะ ให้ดูก่อน โอเคดูสิอย่าง เราจะเอาข้ามไว้อย่างนี้อ่ะไม่เห็นนะเมื่อกี้ จะมาดูซองกันไหน มันมองไม่ อยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้สามตัวนี้อ่ะ จะมาเปิดดูกันเลยหนึ่งสองสาม เฮ้ย เดี๋ยวต้องปกเลย ได้ตัวที่อยากได้มาสองตัวแล้วอ่ะ โชคดีมาก เราจะมาแกะดูกัน
ฮัลโหล
ว่าสมุดเป็นยังไง
น้องพลอยน้องพลอยมีมีเข้าไอ้นี่ใหม่ไหมอะ
เพราะว่า ไม่เคยมีสมุดแบบนี้เลย
ไลน์อะ ไม่มีเลยเหรอ
อุ้ยสมุดเขาดี อุ้ยแต่น่ารักมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
น่ารัก ว้าย อยู่ในเฟซนี่
โอเคเดี๋ยวพี่พี่ปาหาก่อนนะ
เขียนได้เลยนะ โอเค นี่ใช้ได้ แล้วก็จะมาแกะอันนี้กัน โอ้โห อื้อหือ อื้อหือโอ้ยมันใสกันมากน่ารักด้วย เดี๋ยวขอใส่ก่อน จะเอามาห้อยกับบัตร ใส่กับบัตรนะคือน่ารักมาก น่ารักมากโอเค จบแล้วบ๊ายบาย